พ่อเล่นให้ฟังสิหลับบ่ลูก
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ ป้าลุง มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้า จ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ลงมาแต่เหนือเป็นที่เรียบร้อย กินฮอดลูกสาวเองว่ะ มั่วไรพอเห็น
<laughs> มั่วแล้วเนาะเล่นบ่เป็น สบายดีพี่น้องเอ้ย ใช่ลูก คือนิ่งแท้ หึ บ่า
กล่องจอยเป็นพี่เลือน
คือนิ่งแท้ลูก เบิ่ง
มาเด้ย
เบิ่งเบิ่ง
จะไหนเด้อดีใจบ่
หึ
ง่วงแล้วจ้ะ
ง่วงแล้วบ่ลูก หึเอาอีหล่าอีหล่าเล่นนะลูกอ่ะ เฮ้ยเอาตีนมาจ้ะเอาเอา
ไปสิเอาตีนลูกละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอให้นางกับเจือ เป็นหวัดอีกแล้วเป็นไข้เลยลูกพอนี่ เป็นอันนี้เดี๋ยวนี้หึ
อากาศมันเปลี่ยนแปลง
หึ
พี่น้องเลยเนาะ
เอา กด ใช้ โลโลโล
สักหน่อยลูกหายอ่ะพอ
โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าออกตึง
<laughs> ลูกก็จิรับแต่ดะ ลูกก็จิรับแต่พูดละ
รับแล้วบ่เลย หือ หือ เอา
ที่รับหากอยากดิ้น
เอาอีลาเล่นดูไอ้ ไอ้ ฝนตกเนาะอยู่บ้านเฮามื้อนี้
แม่นเมื่อคือเมื่อวานนี่นะฮ้อนแห้งแห้งเลยพอ ฮ้อนไปว่าเฮากดเรือนหาเนาะ
ฮ้อนฝน
ฮ้อนแล้วบัดนี้นะฝนตกลมเมื่อคืนนี่
ฮ้อนฝนตก
ลูกสาวก็เลยจักแนวไรอากาศมันปรับบ่ไหลพี่น้องอะเนาะ
เอามาเบิ่ง เอาเอากดเจ้าเอากดเจ้ากดเจ้า
เลยบ่สบาย แต่ก็ใครถ้าว่าเพิ่นบ่งอแงแหละ
อืม
เพิ่นสิดิ้นตลอดของเพิ่น
เนี่ยนี่ หึกดเอากดตีตีเอา ตี ตีแล้ว เฮ้ยคือสิอมนะ
<laughs> ปะเด้ยยังคือก้มลงไปอมลูกนะ
หึ บ่ลูกบ่อมบ่อมบ่อมมาลูก ให้กดบ่ได้ให้อม มึงรู้บ่ อืมนี่ อืม
ไหนพ่อคือดำแต่เนาะ
หืม
แต่ว่ากล้องกล้อง
มาสั่งพอแล้วอืมอืมเบิ่งอี
มุมมืด
เอ้ยเป็นไงลูกหืมเช้าแล้วลูกบ่ หืม หืม
เพิ่นไข่นะเพิ่นสิบ่คือหมู่หรอกเพิ่น
อืม หืม
สิฮ้อนแต่หัว
อยู่ห้อนแต่หัวอยู่ห้อนแต่หัวบ่ลูกบ่
โตนี่เย็น หัวนี่แหมเพี้ยๆ
อืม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 อื
อีพ่ออย่าหอมลูกแห้งเลย
ม อืม หืม กินฮอดพ่อบ่ลูก หืม หืมอืมทำมา เออเจ็บประตูนะเจ็บประตูนะ มามาขอกล่อมนอนมา หืม ไห กล่อมนอนกล่อมนอน
หันหันเอาอย่างเงี้ย
หืม
หันเอามาหันนอนแล้วบ่
อืม นอนเลยนอนเลย
หลับตัวเอง
โอ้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  นอนนะลูกเด้อเช้าบายเด้อ นอนกับบ่หลับสองคืนกันไปนี่กะ
เป็นอะไร
หืมนอนหลับๆตื่น หืม
แล้วก็คือโกนกึ
อืมแต่เก่านี่หลับเดี๋ยวนี้บ่ค่อยหลับสองคืนนี่บ่หลับไป อืม
เป็นอะไร
หืม
คิดเองงำลูกบ่
อันนี้ เฮ้ยแต่เนาะ
หรือว่าตั้งนอนบ่หลับ
นอน นอนบ่หลับแน่จักมันเป็นหยัง อืม
ก็นึกไปกี่ฮอดลูก
กินฮอดแล้วอะสามารถแท้
เนาะลูก
เนาะ
พ่ออย่าอย่าอย่าเขย่าลูกเลยนั่นเพราะว่าลูกอมมือเดี๋ยวมันสิแทงคอลูกเอา
ไปนอนไป นอนห้องไป นอนห้องไป
ฮ้อนชอบนอนก็ฮ้อนฮ้อน
อืม
สิเปิดแอร์ก็ยันเพิ่นพิษพยาธิเพิ่นอีก
อืม ดึงอยู่ดึงเอา เต้นเต้นเต้น ผมมีแฮงเต้นบ่ลูก เต้นบ่ได้แล้วอีหล่าบ่สบายนะลูกนะ อีหล่าบ่สบาย ตาลุงเอ้
เต้นหลายรอบแล้วมื้อนี้นะ
ย ตาลุงเอ้ยบ่ มีงานบุญซ้ำพี่น้องอยู่ใกล้เฮือนนี่ งานบุญที่ว่าเพิ่นตายท้องกลมมันเด้
เพิ่นนั่นเพิ่นห่อข้าวต้มมัน
เนาะ อืม
มื้ออื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นเนาะ เป็นมื้อ
ยังบ่ได้ไปช่วยเพิ่นอยู่ลูกก็บ่สำบาย
แจกข้าวพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นให้นะพาหน้าท้องนะไปช่วยเพิ่นนี่
หืม อืม
อื่นบ่ได้เนาะ ไม่ช่วยไปบ่ได้
หืม
ยังดอก
หืม
อีหยัง
ไหนลูก
ห้องอีหยัง
อืม
ห้องอีหยังเด้
โอ้โอ้เต้นนะบ่นี่เอ้ย มีแฮงเต้นอยู่บ่เฮ้ย
โย โยโย
โอ้ยังมีแฮงเต้นอยู่บ่เฮ้ย
อ้าว
แน่
อีพ่อยังคือดังเอง
แน่ แข่งถือ แข่งถือ แข่งถืออืม
ไปได้ ตะในในตะในใน
ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยเต้นเต้นเต้น
เต้นดูลูกเต้นดู
หืม หืม หืม
ไปบิวเอาเสือมาให้เมื่อกี้นี้นะ
งามเนาะ
มันมาเสือปลาพิมพ์มันเคยผ่านมาให้
อืม
สองเทือรับเจ้าของน้องวาสนาของป้าจ่อยน่ะเห็นเห็นลายเทืออยู่
งามงามงาม
สีเขียวสีไม่จ่อยมา
งามพอดีงามเฮ้ยงามบ่งามบ่ลูกบ่
มักวะ
งามเนาะเออพอดีเลยนี่
เอ้ยบิวมาให้เมื่อกี้นี้
อืมเอ้าเอ้าผู้เล่นนะนี่
นี่สองตัว
นั่น
มีกระเป๋าพร้อมใส่เสร็จเพิด
โอ้ หักแล้วอืม
เนาะใส่โทรศัพท์หาว่าพ่อ
อืม
ใส่แม่กันสั้นกันเนาะ
อืม สีขาวมันเปื้อน
สีขาวมันเปื้อนมั้งพ่อ
อืม
สงสาร ยังแบ่งอือบ่นะ
แม่บ่ลูกแบ่งอึบ่
เออไปแล้วสีนี้ดอก
อืม อืม ตุ้ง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 ปัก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 
โทรศัพท์ที่พ่อวะ
บ่ พา
พ่อได้ยังพ่อมาฝากเมียนะ
ได้แต่มันเผือก
เออของมักแล้วนั่นน่ะ
อืม อืม
นั่นหรอ
อืมอืมอืม
บ่ได้ได้บ่มินน่ะ
เอาขมิ้นน่ะนะเห็บหมาเนี่ย
ได้บ่นั่นกะ
เออก็เห็บหมาเนี่ย
โอ้ของมักแล้ว
มันเห็บหมาเนี่ย อืมอืม
ของมักแล้วน่ะ
เอาลูก
พอบุญในไปเนื้อในซื้อแต่มันมาผากทุกชนิด
อึบ
เปลือก
อึบอืมอืม
มัน
อืม ชื่นใจเด้
แห้งแล้ว
ชื่นใจเด้ อืมเบิ่งในโทรศัพท์ยังอยากมาจ่อยๆอืม อืม อืมเมื่อยได้ลูกเมื่อยได้ลูกอีหล่าบ่สบายบ่เต้นอย่าลูกปะ เมื่อยลูกบ่เต้นอย่าบ่เต้นบ่เต้น
คนมา เอฟ ซี ว่าว่าป้าจ่อยบังคับให้ลูกเต้น ไม่ได้บังคับผู้นี้ลูกเต้นเอง
เพิ่นเต้นเองพี่น้องเนาะอ่าเล็กน้อยเนาะแต่ละคนก็บ่คือกัน
กับเพิ่นอันมื้อนี้ป้าจ่อยพาไปหาหมอ มีอัน เพิ่นกระทักหลายคนอยู่ได้ว่า ลูกเฮาแบบว่าใหญ่เกินแบบว่าเด็กน้อย หาเดือนนี่หยังสินะจะฮอดเด็กน้อยแบบว่า แปดเดือนเก้าเดือนเป็นปีไปแล้วสินะ
ปี อืม อืม อืม
การที่เพิ่นเบ้าเพิ่นหยอกแบบว่ารู้เรื่องหั้นนะ
อืม รู้เรื่องแล้วนี่รู้เรื่องแล้วนี่นะ รู้เรื่องแล้วนะลูกเนาะ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็ถามแบบว่าเออสักปีสักปีหั้นนะ
อืม อืม อืม
เขาว่าว่าหาเดือนเพิ่นว่าแม่นบ่
อืม จริง ยังเบิ่งยังจับอ่านออกบ่เนี่ย
เพิ่นก็ไปตามวัยเนาะนิดหน่อยซุมื้อนี่นะ เฮาป้าจ่อยกับลุงบุญก็บ่เคยมีลูกมีเต้าหรอกพี่น้องเลยเนาะ จ่อยก็บ่เคยมีลูกเคยเลี้ยงน้องแต่ก็บ่ได้แบบว่าไวไวพัฒนาการไวถึงขนาดนี้นะ แบบว่าเคยเลี้ยงแต่ว่า หกเดือนจึงเริ่มป้อนข้าวกัน
เอา เอายัง
ยังบ่ถึงว่าใบถึงขนาดนี้นะ
ยังจ้าเออยังเอาเลยเอาเลยครับยังเอายังเอายังครับยังเอาเลยครับยัง
แม่เอาอันนั้นเข่งขึ้นคิดว่าเพิ่นสิย่างว่าเพิ่นยังดีใจเพราะ อันนั้นเด้ขาเพิ่นมันสลวกเด้
อืม ยัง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 
เพิ่นมันยังดีใจครับ
ยังเฮ้ย เฮ้ย
อ้าวคนมาเว้ยคนมาว่ะนี่คนมาว่ะนี่คนมาว่ะนี่
อ่ะเริ่มไหมเริ่มไหมเริ่มไหม อ่ะ ยัง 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 ยังเฮ้ยนะก้าวอะไรไม่ขาดนะ อ่ะยัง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  ยังก่อนยังก่อนก้าวขาก้าวขา ยัง ยังยัง
<laughs>
ยังยัง ยัง ยัง
จ้ะ
ดึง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 
ช่วงนี้ทำในตู้มามาตอนเช้านี่เพิ่นสิบ่ค่อยยิ้มเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งตื่นนอนใหม่ เดี๋ยวเห็นหน้าบูดใส่ในตู้เมื่อเช้านี้ได้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ค่อยอยากยิ้มใช่ว่าแบบเฮาถ่ายตอนเช้าอย่างสินะ นอกจากเพิ่นตื่นได้จักพักหนึ่งก่อนฮะจึงถ่ายสิ ตื่นมาไปตู้ปุ๊กอะไรหน้าบูดโลดแบบนั้น <laughs> บ่ค่อยยิ้ม
ไหนอีหลานสิคานมาลูกบ่ คานให้พ่อเบิ่งเด้อ คานพ่อเบิ่งกัน อัพ อัพ ไป
มาได้ไหมมัน
ไป ไป
เอาเลย โอ้ยห่อนเลย สมาห่อนหากอีพอกดทีได้
เอา
มาแล้วลูกมาแล้วมาหาแม่จ้อยพี่ มาหาแม่จ้อยพี่มาไหม อย่ากดนะพอได้ไกลนะ
หมอ เอา ไปบัดนี้ ใช่ไหนยังไปไม่ได้เว้ยน่ะ บ่ บ่ไปสองคืนยังไปไม่ได้อยู่นี่ หืม พอไปสองคืนยังไปไม่ได้อยู่นี่เฮ้ยน่ะใช่น่ะเป็นยังก้าวไปไม่ได้ยังยังยังไงว่าสิไปจังไดดีอยู่นะยังถีบไปไม่ได้อยู่
ยังพูดอยู่
อันนี้กำลังกระดึบกระดึบหน่อยนึง ไปลูก
มาแล้วลูกมาแล้วมาหาแม่จ้อยพี่ไหม
ไป
มาไหม
ไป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  ไปไปไป
มาไปมาไป มาไปมาไป โอ้ ห่อนแท้บ้าน
ไป ไป เมื่อนะ เมื่อยแล้วบ่ลูกเออไปกรึบกรึบกรึบไป แข่งกันใหญ่ใหญ่พี่น้องแข่งกันนะ
เพิ่นนั้นรู้สึกว่ากระโตเพิ่นน้อยนะประมาณสองสามมื้อนี่ยะ จ่อยมึงตื่นในตานะ นั่นขึ้นอีกแล้วบัดนี้
อืม
ใส่เสื้อผ้าเต็มอีกแล้ว
เอ้า
ฮะ
ไปบนนี้บ่ <laughs> จิตตัวจิยันไปบนเดียวนี่มันก็บ่ไปเลย เอาเอาดีๆเอาดีๆโอ้เพิ่นโยกไปเลยยังโยกมาได้
คอยนั่นเอาก็ได้ลูกคอยตูดเอาก็ได้
หืม
เอาลูกนั่งขึ้นอยู่ก็
เอาลงมาพอละ
อย่าว่าเพิ่นกินนมอิ่ม
เอาเอาไปจะไปพยายามพยายามให้มันได้ไว้ ไป
โอ้ยบ่เกินบ่เกินหกเดือนแล้วก็เอ้ย ตีแต่ขี้ขั้น
เออนั่นดีนั่นดีหากได้ก้าวหนึ่งเฮ้ย หากได้ก้าวหนึ่งหากได้ขาหนึ่ง ไปอีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่ง
เพิ่นยังเพิ่นยังก้าวมือบ่เป็น
อึ๊บ อืมอึ๊บ <laughs> เฮ้ยน่ะ ไปได้ไหม ไปอีกก้าวหนึ่งไหม อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งไปดูไป อีกวันหนึ่งมาเอ๊บเอ๊บเอ๊บไปแล้วไห ไห ข้างไหนสิไปก่อนนะ เอาข้างนี้ไปเดี๋ยวข้างนี้ลูก
คลิปป้าจ่อยนะอันบางคลิปนะเพิ่นปิดเองเลยพี่น้องเอ้ยเม่นนะเนาะคอมเมนต์นะป้าจ่อยบ่ได้ปิดเด้อ
เพิ่นปิดคอมเมนต์คือเดี๋ยวนี้มัน YouTube กด YouTube มาใหม่
โดย
ส่วนหลายทายเล็กน้อยเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดคอมเมนต์ เกี่ยวกับเล็กน้อยนะ
โดย สองคลิปแล้วคลิปป้าจ่อยปิดคอมเมนต์
ปิดคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย
จริงๆบ่ได้แบบว่ามีคำรุนแรงอหย่างแต่ว่า
อืม อืม
มื้อนี้นอนขากันห่างมื้อนี้ ปิดคอมเมนต์เลย
ตึงตึงตึง
กับเต้นแฮง
ตึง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  ตบมือตบมือกันตบมือเด้อกินข้าวกับปลา
พอเสียขี้มูกให้ลูกแน่
ให้ลูกก่อนให้หมู
จำจำอยู่ซื่อพอ จำจำพอพอ เพิ่นเพิ่นสิให้
เอาตบมือกันตบมือ ตบมือเด้อกินข้าวกับปลากินปลาไก่น้อยกินก้อยนกยูงบ่ แม่นบ่ หืมแม่นบ่ หืม อ่ะทุจ้านี่อ่ะทุจ้านี่อ่ะนี่ทุจ้า อ่ะทุจ้านี่ทุจ้านี่ อ่ะทุจ้านี่หืม
พาเพิ่นไปหาอันไปหาหมอมื้อนี้อันเขาเจ้าไปขายหมักส้มนะพ่อ
หืม
เพิ่นเพิ่นเห็นเขาหิวหมักส้มบนหัวเพิ่นว่าเพิ่นสิได้กิน
อืม
<laughs>
อืม ไป
อ่ะมาแม่ว่ามาแม่ว่ามาแม่ว่า
อืม อืม
อะตะในในตะในในตะในใน
อืม
ดึงส่งให้ลูกในพอข้างหน้านะ
เบิ่ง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 เฮ้ย เบิ่งดูเบิ่ง อืมฉัน มา เอายังยังยังหาแม่ไป
เอามาโลดมาโลดลงมามา
อ่ะ
มาให้พ่อไปอาบน้ำมาอีพ่อกินฮอดเฮงอีพ่อกินฮอดเฮงมากะ
อึ๊บ
กูดอุ้มเลยบ่ลูก
อึ๊บ อึ๊บไปยังยัง อึ๊บ อึ๊บ
ย่างจ้ะ
อึ๊บอึ๊บกระโดดบ่เลยนี่กระโดดไปบ่นี่บ่เป็นย่างอันนี้นะ
ย่างจ้ะ ย่างจ้ะในในนะในใน
ไป ละหน่อยหน่อย ละหน่อยหน่อยย่าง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 อันนี้ย่างเลยนี่หัดย่างเลยนี่
มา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 
หัดย่างแล้วนี่หัดย่างแล้วนี่จึ้ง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 
จุ่ม หันไปดูหันมาพี่ดู
มามา
เห็นอยู่บ่
ใช้ดอก
สิเห็นอยู่บ่
ใช้ดอก
จะมืดบ่
ได้อยู่แล้วเอา
มันอยากมืดนะพี่น้องไอ้ถ่ายกลางคืนเนาะ
อืมอืม
ตะในในตะในในตะในใน
ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยอยู่เลย
เบิ่งแม่สิเอานี่ของเจ้าให้
อืม
เปลี่ยนเสือเจ้ามากิน ตะในใน
อืม
อ่ะเต้นเต้นเต้น จึงจึงจึง อ่ะ อ่ะดีใจเห็นอีกอีกวันอยู่น้ำแม่วันดีใจเห็นพ่อนะวันอยู่น้ำพ่อว่าอยากอยากมาหาแม่
อืม
อ่ะยืนยืนยืน
เดี๋ยว เดี๋ยวพอไปซื้อลูกลูกชิ้นกันเด้อ ไปซื้อลูกชิ้นกันเด้อ
มึงเนี้ยอยู่ไปแล้วเหรอพ่อ
อื่นยังไปลูกอื่นกัน อื่นยังไปเนาะอื่นยังไปเนาะ เฮ้ย บ้านไหน เอ้ย
อยากไปน้ำดาวบ่
เอ้ย เอ้ย เต้นเฮงก็ลูก
พอแล้วลูกพอแล้วเจ็บ
เต้นเฮงเท เต้นเฮงเท เต้นเฮงเทว่าไม่เจ็บก้นว่าหืม ไม่เจ็บก้นบ่ลูกว่า เจ็บบ่ก้นนะ เจ็บบ่ก้นนะลูกว่า เจ็บบ่ก้น หืม ไป
ไปสปาโอเคไปแม่จ่อยจบคลิปแล้วไป
พอหอมก่อนพอหอมก่อนพอหอมก่อน อืม
ค่อยๆเด้อหอมลูกโอเคนะแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงเนี่ยหลายเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเด้อ
อาจารย์ อาจารย์
คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องเลยพอบุญเฮาก็ลงมาแต่เหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาฮอดเฮือนแล้วบ่ลูกมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว
อาจารย์ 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 อาจารย์
มานั่งดีๆลูกแหละ เรานั่งโหลดเอาเงี้ยเงี้ย
เอ้ย
อาทูจ้าป้าลุง
เออไม่ยอมเลย
ทูจ้า ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมเด้ออายุขึ้นชัวร์ๆยกขึ้น
เออไม่ยอมเลย
ยกขึ้น
อืม
ดู
โอ้ ไปไปเดี๋ยวพออาบน้ำไป
ไปไปไปอ่ะปิดปิด จบแล
ไปสบายด
้วสบายดี
ี